สวัสดีครับพบกับ adpok จัดสเปคคอมกันนะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำคอมเทรดหุ้นงบ 40,000 ปลาย 50,000 ต้นได้สเปคคอมอะไรแล้วก็การใช้งานของลูกค้าท่านนี้เป็นแบบไหนเดี๋ยวเราจะไปรับชมกันเลยครับใครที่สนใจคอมเทรดหุ้นไม่ว่าจะเป็นคอมเทรดหุ้น2จอ3จอ4จอหรือ6หน้าจอผมก็มีทุกงบประมาณนะครับถ้าคอมเทรดหุ้น3จอเริ่มต้น 20,000 นิดๆถ้าคอมเทรดหุ้น4จอเริ่มต้นที่ 30,000 ถ้าคอมเทรดหุ้น6จอเริ่มต้นที่ 45,000 นะครับประมาณนี้นะครับร้านเรามีบริการติดตั้งที่กทมอีกด้วยนะถ้าใครสนใจดูรายละเอียดใต้คลิปได้เลยนะครับเอาล่ะเครื่องนี้นะครับลูกค้าก็ทักมาสั่งประกอบนะครับเครื่องนี้ลูกค้าอยู่ที่กทมนะครับก็นัดติดตั้งปลายปีธันวานี้แหละนะครับอันนี้ก็จะเป็นคลิปล่าสุดเลย CPU จะเป็นตัว i5 73 รุ่นใหม่เลยนะครับ i5 13 5.0 มีถึง 14 core 20 thread core และ thread เยอะจะช่วยให้การประมวลผลหลายหน้าต่างประมวลผลหลายโปรแกรมทำงานหลายอย่างพร้อมกันได้อย่างลื่นไหลมากยิ่งขึ้นหรือรวมไปถึงงานตัดต่องาน render ก็จะทำให้งานของเราเสร็จไวมากยิ่งขึ้นรองรับการทำงานหนักๆในอนาคตต่อมาในส่วนของเมนบอร์ดนะครับเมนบอร์ดก็จะเป็นตัว ASRock B760 Pro RS นะครับตัวนี้จะรองรับการใส่แรมได้ 4 แถวใส่ M.2 ได้ 3 ตัวนะครับตัวเมนบอร์ดรองรับการอัปเกรดในอนาคตไม่ว่าจะใส่ CPU i7 i9 รวมไปถึงการใส่การ์ดจอเพิ่มอีก 2 การ์ดจอก็สามารถทำได้นะครับต่อมาในส่วนของแรมคอมพิวเตอร์นะครับแรมคอมพิวเตอร์ก็ใส่เป็น 16 กิกตัวเริ่มต้นไปก่อนก็ได้เพราะว่าแรม 16 กิกทุกวันนี้ยังเพียงพออยู่ถึงแม้ว่าเราจะเปิด 6 หน้าจอการทำงานโดยรวมก็ยังลื่นไหลนะครับไม่ค้างไม่หน่วงนี่ครับเห็นไหมผมขยับหน้าจอ ไปได้ทั้งหมด 6 หน้าจอนะครับลื่นไหลไม่ค้างไม่กระตุกเลยเห็นไหมครับ ต่อมาในส่วนการเก็บข้อมูลนะครับเครื่องนี้ลูกค้าใช้เป็นความจุ 512 กิกครับ SSD M.2 ช่วยให้เรียกใช้โปรแกรมไวขึ้นโยกย้ายไฟล์ขนาดใหญ่ได้ไวมากยิ่งขึ้นเปิดเครื่องไวปิดเครื่องไวและในส่วนของความจุ 512 กิกก็ยังถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานส่วนของการ์ดจอจะเป็น GT 730 นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่เหมาะมากๆเลยสำหรับใครที่ต้องการต่อหลายหน้าจอทำงานหลายหน้าจอไม่ได้เน้นงานที่ออกแบบ 2D 3D ไม่ได้เน้นเล่นเกมนะครับเพราะว่าการ์ดจอรุ่นนี้เน้นแสดงผลเล่นอินเทอร์เน็ตถ้าใครจะเล่นเกมไปด้วยทำงานออกแบบ 3D ทำงาน 2D อะไรพวกนี้ก็แนะนำอัปเกรดเป็นการ์ดจอตระกูลสูงกว่านี้นะครับแต่ถ้าใช้งานเบื้องต้นดูหนังฟังเพลงเล่นอินเทอร์เน็ตทำงานออฟฟิศการ์ดจอตัวนี้ถือว่าเพียงพอนะในส่วนของ power supply นะครับเครื่องนี้ก็ใช้เป็น power supply 600 วัตต์เพียงพอต่อการจ่ายไฟให้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่เราเอามาประกอบนะครับแล้วก็ในส่วนของมาตรฐานนะครับมีมาตรฐาน 80 พัทป้ายสีขาวนะครับช่วยให้คอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยประหยัดไฟอีกด้วยในส่วนของเคสด้านหลังนะครับก็จะเป็นเคสสีดำเรียบๆนะครับจริงๆลูกค้าสามารถเลือกได้นะว่าจะเลือกเป็นเคสสีดำสีขาวหรือว่าจะเอาแบบแต่งสวยมีไฟ RGB ก็ได้เช่นกันแต่ถ้าใครอยากประหยัดงบนะครับถามว่าจำเป็นต้องเอา i5 Gen 13 ไหมผมบอกเลยถ้าใครไม่ได้ ทำงานประมวลผลหลายหน้าจอประมวลผลหลายหน้าต่าง ก็เล่นเป็นตัว i5 Gen 12 ก็ได้นะครับ เพราะว่าการใช้งานในลักษณะเนี้ย CPU i5 Gen 12 ก็ยังเพียงพออยู่ แต่ถ้าใครเน้นทำงานหลายหน้าต่างหลายโปรแกรมต้องการการ render ที่รวดเร็ว ต้องการการใช้งานในอนาคต ก็จับเป็นตัว i5 13500 ก็ได้ ถามว่า i7 เหมาะกับงานพวกนี้ไหม มันก็ได้แหละครับ แต่ผมมองว่ามันอาจจะเปลืองงบไปหน่อย เพราะว่าการใช้งานในลักษณะเนี้ยจริงๆ เริ่มต้น i3 ก็ทำได้นะ i5 ก็กำลังดี แต่ถ้าเป็น i7 ก็จะเหมาะกับงานพวกหลายหน้าต่าง งานพวก AI งานที่ต้องการการ render ที่รวดเร็วนะงานเปิดบอทหลายจออะไรพวกนี้ก็แนะนำเป็น i7 ขึ้นไป แต่ถ้าคอมเทรดหุ้นลักษณะเนี้ย i3 i5 ถือว่าเพียงพอนะครับ ในส่วนของเครื่องนี้นะครับ รวมไปติดตั้งให้ลูกค้าแล้วนะครับ ก็เสร็จสรรพก็จะอยู่ประมาณ 50,000 นิดๆนะครับ ขึ้นอยู่กับช่วงราคาของอุปกรณ์ในช่วงนั้นๆนะครับ ถ้าใครสนใจสั่งคอมเทรดหุ้น หรือว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กเอาไว้เทรดหุ้นนะครับ ก็ทักมาปรึกษาสอบถามได้เลยนะครับ ร้านผมอยู่มหาสารคามนะครับ แต่ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ ลูกค้าส่วนใหญ่ของผมเนี่ยก็อยู่กรุงเทพอยู่แล้ว แต่ส่งโดย DHL นะครับ ของถึงที่หมายปลอดภัยอย่างแน่นอนนะครับ มีทีมงาน IT Support ถ้าคอมลูกค้ามีปัญหาหรือว่าติดขัดเรื่องการใช้งานตรงไหนใช้ไม่เป็นทักมาปรึกษาสอบถามกันได้เลยนะครับ เพราะว่าร้านผมเป็นร้านแรกๆเลยนะครับ ที่ทำการตลาดเกี่ยวกับคอมเทรดหุ้นนะครับ สามารถเช็คเครดิตได้ที่ Google เลยก็ได้ ผมพิมพ์คำว่าคอมเทรดหุ้น 6 จอ คอมเทรดหุ้น 4 จอ หรือว่าจะไป search ใน Facebook ใน YouTube ใน TikTok เจอผมทุกแพลตฟอร์มนะครับ มั่นใจในงานบริการ มั่นใจในฝีมือเกี่ยวกับการจัดสเปคคอมเทรดหุ้นได้เลยนะครับ เพราะว่าอีกอย่างผมเองก็เทรดด้วยเช่นกัน สามารถไว้ใจผมได้อย่างแน่นอนนะครับ เอาละครั้งหน้าผมจะเอาคอมเทรดหุ้นงบเท่าไหร่สเปคประมาณไหนมาให้ทุกคนได้ดูกันก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ